หากมองที่ด้านหน้านะครับ นี่คือทำเนียบไทย ธงไทย ตรงกลางมีช้าง แล้วมี ป้ายสถานเอกอัครราชทูตไทย Royal Thai Embassy แพนมาทางซ้ายมือ นะฮะ Max Care Medical Center now open เพิ่งเปิด ทีนี้ก็จะมี เป็นสนามหญ้าเทียม ตรงนี้ผมคิดว่าสามารถที่จะ จัดงานได้นะครับ งานคนไทย ฝั่งขวามือ Label Chocolates and Flowers ให้เดินดูนิดหนึ่งศาลาไทย คือแดดจ้ามากที่นี่ แดดจ้า เราก็จะมีต้นเฟื่องฟ้า อยู่ ต้นปาล์ม คงค่อยๆทำไปเรื่องของ สวน ให้ดู เพราะว่าเราอยู่กลางทะเลทราย อาจจะความแห้งแล้ง แต่ว่าก็มี เนี่ย มีน้ำอยู่ข้างหน้านิดหนึ่ง แล้วก็ จะเป็น ผึ้งตัวตัวเล็ก มิมมั้ง เฟื่องฟ้า หากมองไปด้านหน้า เป็นประตู มีชิงช้า คือสังเกตว่า ตอนอยู่เปรูผมก็ไม่ค่อยถ่ายให้ดูข้างในมากมายเท่าไหร่ เป็นเรื่องของ security แต่ที่นี่ security ดีนะครับ มาอยู่ แถบนี้ security ดี ก็เลย ให้ดู แล้วก็ปลูกนิดหน่อย ต้องรดน้ำบ่อยๆ ท่ามกลางทะเลทราย คงต้องจัดสวนนิดหนึ่งครับ ปกติจะเดินรับแสงแดดหน่อยนะครับ คือผมเป็นคนชอบรับแสงแดด ไม่ได้กลัวเรื่อง <laughs> ริ้วรอย ฝ้าอะไรทั้งหลายแหละ เพราะผมเป็นผู้ชายนะครับ ก็ต้องมีริ้วรอยมีฝ้ามีอะไรทั้งหลายแหละ ก็แต่ว่าที่สำคัญเราต้องมี การเข้าถึงธรรมชาติ รับแสงแดด ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ ตั้งแต่อยู่เปรูแล้วล่ะ นี่เป็นวันวันแรกมั้งที่ผมรู้สึกว่า แดดโอเคเลยนะครับแดดใช้ได้ เดินรอบๆสนามหญ้านี่แหละสนามหญ้าเทียม